กาแฟต้องเข้า <coughs> ช่วงบ่าย กินกาแฟ ไม่ส่งคำเชิญนะคะ ไม่ส่งคำเชิญ ไม่ส่งคำเชิญจ้า มากินข้าวเที่ยงค่ะ สวัสดีค่ะคุณแพรรี่ กินเสร็จก่อนไม่ต้องส่งคำเชิญนะคะ ไม่รับคำเชิญค่ะ ไม่รับคำเชิญ จากชนีน้อยหอยสังนะคะกำลังดูโหนกระแสอ๋อโหนมาใช่ไหม ใครไปบ้างวันนี้ใครไปโหนบ้างคะไม่ได้ดูเลย ใครไปโหนคะวันนี้ วันนี้เขาเชิญใครไป เมื่อคืนได้ไปดูหนังไหมไปดูมาแล้ว ไปดูมาแล้ว หนังดีนะคายอ้อ อันนี้ไม่อวย อันนี้พูดแบบไม่อวยเลย ท่านจรูญเกียรติอ๋อ เอ๊ะคุณจรูญเกียรติ อ๋อบิ๊กเต่า คนเยอะ คนถือว่าไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มีคนดู แต่หนังเขาดี หนังทำดี หลอนดี หลอนดีให้แง่คิดดี ลุ้นหลอนฮาดี ฝากไปดูด้วยนะคะคายอ้อ พี่ปองนำแสดงด้วย <laughs> พี่ปองนำแสดงด้วย ปอง10 วิปอง10 วิ พี่ปองออก10 วิ วันนี้วันเกิดพี่หนุ่มใช่ค่ะวันนี้วันเกิดป๋าหนุ่ม อาจารย์เมื่อวานเขาเหมือนเขาเป็นภาควิชาภาษาศาสตร์อะ ภาควิชาภาษาศาสตร์ของมหาลัยเกษตรศาสตร์ คือภาษาศาสตร์เนี่ยเขาจะสามารถแบบ คือเขาอะไรอ่ะ มันเป็นศาสตร์ที่มันเป็นการ อะไรอ่ะแปลคำพูด เวลาเราคุยกันอย่างเงี้ยลักษณะของการใช้คำพูดทำไมถึงเลือกใช้คำพูดในลักษณะนี้คำพูดมันก็จะสามารถบ่งบอกอะไรบางอย่างได้ บ่งบอกเรื่องความสัมพันธ์ได้ อย่างกรณีเรื่องอีก๊อฟเนี่ย กรณีเรื่องอีก๊อฟกับพระเนี่ย ลักษณะการใช้คำพูดของคำว่าพี่ก็ดี พ่อก็ดี ลักษณะของการใช้คำพูดที่โดยปกติถ้าคนทั่วไปคุยกันน่ะ เขาจะไม่ใช้คำพูดในลักษณะแบบนี้ เขาเรียกว่า อะไรภาษาศาสตร์ ภาษาศาสตร์การแสดงออก เสื้อหน้ากูน่ารักออก เสื้อน่ารัก เป็นผีแม่ชี เป็นผีแม่ชีค่ะ เสื้อเป็นผีแม่ชี ทุกคนเดี๋ยวดิฉันไปเอาอันนี้แป๊บนึงนะ สั่งน้ำมูกแป๊บนึง มาอยู่กับแม่มา อย่าดื้อนะพี่ อย่าดื้อนะพี่หลก อยู่ก็อยู่แต่อย่าดื้อดิ อย่าไปนู่นทีไปนี่ทีไปนั่นทีดิ อยู่ก็อยู่ตรงนี้มาอยู่นี่มาหาแม่ มาโชว์ตัวหน่อยมา มาให้ FC ดูหน่อย มาให้ FC ดูลูกชายแม่หน่อยครับ ลูกชายแม่ดื้อไหม ลูกชายแม่ไม่ดื้อ ปุ้มปุ้ยไม่ดื้อเลย ปุ้มปุ้ยไม่ดื้อเลย ให้พี่ๆดูปุ้มปุ้ยหน่อย ไหนยายอ่ะ ไหนยาย ยายอยู่ไหน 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 ดูดิ เนี่ย ปุ้มปุ้ยค่ะทุกคน ปุ้มปุ้ย ไป ปุ้มปุ้ย อยู่ด้วยกันมาเป็นปี 2 ปีแล้วเนี่ย โตเร็วมาก เป็นหนุ่มแล้ว อย่าฉี่นะ ฉี่โดนเตีย อย่าฉี่รถขาโต๊ะเด้อ อย่าฉี่รถขาโต๊ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ฝนไม่ตกช่วงบ่ายดีมาก น้องแมวมาโชว์ตัวด้วยไหมคะ แมวอยู่ในบ้านค่ะ ปล่อยไม่ค่อยได้ มันซน โดยเฉพาะอีถุงทอง ถุงเงินนี่เป็นแมวเรียบร้อยมาก คือซื้อแมวมาสองตัว คือซื้อแมวมาสองตัว คือนิสัยต่างกันโดยสิ้นเชิง แม่บอกว่าเมื่อเช้ามันลงไป อีถุงทองมันลงไป มันน่าจะไปเจอกบอ่ะ มันน่าจะไปเจอกบไอ้ตรงที่ <laughs> สวนทุเรียนอะ แล้วมันก็ไปกัดกบจนขาขาดไปข้างหนึ่ง <laughs> แล้วมันก็คาบขากบขึ้นบ้าน แม่บอก <laughs> จะให้ว่ายังไง ทำไมจะให้ว่าไง <laughs> มันไปคาบขากบมาขึ้นบ้าน แม่บอก <laughs> วันพระนะลูก <laughs> ไปคาบขาเขามาทำไม แม่เขาก็คุยกับแมวครับ มันวันพระนะลูก ไปคาบขาแมวขึ้นมาทำไม <laughs> โอ้ย ตลก พี่แพรรี่เรียนภาษาศาสตร์ไหม ไม่ได้เรียนภาษาศาสตร์ค่ะ แต่ว่าเวลาแบบ คือสามารถถอดคำพูดคนได้ในระดับหนึ่ง ระดับแบบนิดๆ น่ะ คือรู้นะ คือต่อให้ดิฉันไม่ใช่อาจารย์ภาษาศาสตร์อะ แต่ที่ฉันอ่านข้อความที่อีก๊อฟคุยกับพระ ดิฉันก็พอทำเนาได้ <laughs> นะ แต่ดีนะ ถ้าเราไปเรียนไว้อะ เราจะได้แบบ มันเป็นการแบบถอดคำพูดแบบวิทยาศาสตร์ ถอดคำพูดแบบวิทยาศาสตร์ เป็นศาสตร์ที่น่าสนใจนะคะ วิชาภาษาศาสตร์ ใครสนใจไปเรียนได้นะ เผื่อแบบจะจับผิดผัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเรียนไว้ <laughs> ใครที่มีผัวชอบคุยไลน์กับผู้หญิงคนอื่นเยอะๆอ่ะ <laughs> ไปเรียนภาษาศาสตร์ไปนะคะ ไปเรียนกับอาจารย์เมื่อวานอ่ะ <laughs> ก็อยู่มหาลัยเกษตร แนะนำให้ลงเรียนนะคะหนึ่งกลุ่ม จะได้แบบทันผัว จะได้แบบรู้ทันผัว ธงชัยทำอะไรธงชัยไหนอีกอะไม่รู้ไม่ทราบ ไม่ทราบ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ทราบ <laughs> มึงอย่ามาเที่ยวเอาคุกให้กูนะกูไม่รู้เรื่อง ไปเอาข่าวมาจากไหนอีกล่ะธงชัยไหนอีกล่ะ <laughs> ธงชัยไหนอีกล่ะ ธงชัยไหนอีกล่ะเออ ไม่รู้เรื่องค่ะ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ รอดูอย่างเดียว อ๋อธงชัยเฉลิมพลอะไรไปเรื่อยละ บิ๊กเต่าจะจับใครอีก ยิ่งขวาเครื่องจับเท็จจานติน ฮันแน่ ไม่รู้ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ เวรใดใครก่อ เวรนั้นกำลังตามสนองนะคะ บอกแค่นี้แหละ รอดูอย่างเดียวค่ะ ใช้ชีวิตแบบฆราวาสจอยๆไป เป็นคนที่ไม่ฝังใจเจ็บกับใครนะ แต่ว่าเป็นคนจำไม่ลืมเลย ใครทำอะไรไว้กับดิฉันดิฉันจำไม่ลืมค่ะ และเดี๋ยวเราจะได้เจอกัน และเดี๋ยวเราจะได้เจอกัน รอได้ค่ะ เป็น10 ปีดิฉันก็รอได้10 ปีหัวเราะ ก็ไม่สาย นะคะ10 ปีหัวเราะก็ไม่สาย บอกแค่นี้แหละ10 ปีหัวเราะก็ไม่สายค่ะ ช่วงนี้ก็ทำมาหากินรอไปก่อน <laughs> ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยจริงๆไม่รู้เรื่องค่ะ ข่าวคดีพระใหม่ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ ไม่รู้ว่าใครเขายังไงอะไรกันทุเรียนทอด จริงค่ะสมัยนี้การทำงานเร็วเห็นผลเร็วใจเย็นใครทำเราไว้ ก็ไม่เห็นมันจะมีความสุขสักคนนะ <laughs> คนเราอ่ะดิฉันเชื่อคำพูดคนโบราณนะคนทำไม่ดีไว้อ่ะคนประทุษร้ายคนอื่นคิดร้ายกับคนอื่นสุดท้ายก็จะแพ้ภัยตัวเอง นะคนดิฉันถือว่าคน ไม่ดีสุดท้ายก็จะแพ้ภัยตัวเอง เราไม่ต้องไปนั่งไปโกรธไปเกลียดไปอะไรกับมันหรอก สุดท้ายการที่มันคิดไม่ดีกับคนอื่นทำไม่ดีกับคนอื่นบ่อยๆเข้าซ้ำๆเข้าสุดท้ายสิ่งที่มันทำไม่ดีก็จะย้อนกลับไปเล่นงานตัวมันเอง ต่อให้เราไม่ได้ไปคิดร้ายกับมันก็ไม่ได้แปลว่าคนอื่นเขาจะไม่ได้คิดนะ ทำไม่ดีกับคนนู้นคนนี้เขาไว้เยอะๆเข้าอ่ะสิ่งที่ทำไว้อ่ะสุดท้ายมันก็จะตอบสนอง นะ แพ้ภัยตัวเองดิฉันเชื่อเรื่องนี้ว่าสุดท้ายมันจะแพ้ภัยตัวเองและดิฉันไม่อาฆาตพยาบาทใครทั้งนั้นดิฉันรอหัวเราะและสมน้ำหน้าอย่างเดียว <laughs> ครูรอหัวเราะกับสมน้ำหน้ามึงค่ะ <laughs> กูไม่อาฆาตพยาบาทมึงหรอกไม่มีประโยชน์เสียสุขภาพจิต เสียสุขภาพจิตค่ะชีวิตกูอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่วอรี่ค่ะชีวิตกูอยู่ตรงไหนก็ได้ค่ะเป็นพระไม่ได้กูก็เป็นโยมนะคะกูมีความสุข อยู่ตรงไหนกูก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตเพราะกูเป็นคนมีความสามารถ กูเลี้ยงตัวรอดได้ กูมีกินได้ นะ หัวเราะที่หลังดังกว่านั่นแหละค่ะ ก็รอดูกันนะรอดูกันไม่เป็นไรหรอก ต่อให้เวรกรรมมันจะไม่ทำอะไรก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิวๆค่ะดิฉันไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วทุกวันนี้ใช้ชีวิตไม่ได้ทุกข์ร้อน ไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยความทุกข์ร้อนไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อจะรอดูความล่มจมของใครก็ไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบมีความสุขเพื่อตัวเอง ไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะ แต่ก็รออยู่ <laughs> ไม่ทุกข์ไม่ร้อนค่ะแต่รออยู่นะ ว่าแล้วกินทุเรียนกวนสักชิ้นก่อน จะดีไหมอ่ะอ้วนเอาไว้ก่อนไหม <laughs> น่ารักค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี 2,400 คนนะคะค่ะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วย ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะอยู่บ้านเย็นๆคืออยู่บ้านเย็นๆสดชื่นมีความสุข เคาะจอเคาะใจกันไปค่ะทุกคน เคาะจอเคาะใจกดติดตามให้กำลังใจกันไปอะไรกันไป แม่คิดถึงคิดถึงเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปกรุงเทพครั้งนี้ต้องไปตัดผมละผมยาวอีกแล้ว ตัดข้างหน้าให้มันสั้นลงหน่อย ตัดข้างหน้าให้มันสั้นลงหน่อย ทานข้าวแล้วค่ะวันนี้ทานแม่เขาทำไข่ตุ๋น กินข้าวเที่ยงกับไข่ตุ๋นแล้วก็ มีไข่ตุ๋นมีแกงหมูสามชั้น แล้วก็มียำมะม่วงใส่กุ้งแห้งแค่นี้พอแล้วไม่ได้กินหลายอย่างหรอกค่ะ ไม่ได้กินหลายอย่างแค่ไข่ตุ๋นอย่างเดียวก็พอแล้วไข่ตุ๋นทานง่าย ย่อยง่าย ทุเรียนทอดหมดแล้วเหรอยังไม่หมดนะคะคุณพี่ไปอ่ะ ไม่หมดไม่หมดไป มา ไปมีแค่ทอดกับกวนนะพี่เลือกเอา ทอดกับกวนค่ะแค่นั้นเลย โอ้ทุเรียนทอดขายได้500ออเดอร์แล้วแม่เจ้า ทำไมขายดีขนาดนั้นนะ ทุเรียนทอดขายดีสุดเลยค่ะ500ออเดอร์ละ หนูแพ้ทุเรียนทอดมีกวนมีนะคะ